สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ นะฮะไม่นะครับเอ่อเห็นผม นะครับหลายวันต้องบอกว่านะครับมีพี่ๆนะครับส่งพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับหรือ จะเป็นนะครับหลวงปู่หงษ์รุ่นที่เรียกได้ว่ายอดนิยมนะครับก็ผมก็ยังยินดีรับเช่าเหมือนเคยนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่ๆนะครับอาจจะเป็นพึ่งนะครับมาติดตามผมนะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ นะครับสำหรับใครนะครับที่มีพระเครื่องนะครับหลวงปู่หงษ์นะครับหรืออาจจะเคยได้ยินชื่อหรืออาจจะเช่าไว้แล้วนะครับ มีนะครับแบบ นะครับที่ผมขึ้นนะครับในคลิปให้ในด้านขวาของพี่ๆนะครับมีแบบนี้ นะครับหรือเคยเห็นพรรคพวก นะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่รู้จักมี นะครับสามารถนะครับ นำมาปล่อยเช่าผมได้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพระรุ่นนี้แต่นะครับเราจำได้ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรามีที่บ้านสามารถติดต่อมาปล่อยนะครับเช่าแบ่งปันให้ผมได้ผมยินดีรับเช่านะครับ แล้วก็ต้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี อย่างนี้นะครับ หลวงปู่หงษ์เนี่ยผมขออนุญาตระบุเจาะจงนะครับหลวงปู่หงษ์เนี่ย พระของท่านเนี่ยจัดสร้างค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่ายุคใหม่นะครับมากๆเลยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับพระเนี่ยนะที่มี นิยมเล่นหากันก็ปีสองห้าสี่นะครับนะครับเป็นต้นไปนะฮะเป็นต้นเนี่ยฮะประมาณเนี้ยนะครับก็จะถือว่าใหม่มากนะครับนะครับก็เบียดเบียดกับกรมตำรวจเลยนะครับเป็นน้องๆกรมตำรวจไม่กี่ปีนะครับก็นิยมเล่นหาแล้วผมต้องบอกว่านะครับเนื่องด้วยพระรุ่นนี้เนี่ยนิยมเล่นหามากนะครับดังนั้นเนี่ย พระปลอมหรือนะครับบุคคลที่ สร้างพระนะครับนะครับไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ผ่านการปลุกเสกไม่ได้ผ่านพิธีนะครับนะฮะเป็นของเลียนแบบเนี่ยนะครับเขาก็จะทำมาค่อนข้างเยอะนะครับพระรุ่นไหนที่นิยมเนี่ยยิ่งจะมีของเลียนแบบนะครับเยอะมากนะครับ นะฮะก็ต้องระวังนะผมต้องบอกอย่างนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็ไหนๆแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะฮะในวงการเราเนี่ยผมต้องบอกเลยว่านะครับ ถ้าใครเล่นพระเนี่ยจะต้องทราบดีว่านะครับสนามพระที่หนึ่งนะครับจะเป็นแหล่งรวมนะครับวัตถุมงคลที่ต้องเรียกได้ว่านะครับในวงการจะเรียกว่าไม่แท้หรือเป็นของเลียนแบบเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพของเขานะเราก็บางทีจะไปห้ามเขา ก็อาจจะไม่สามารถห้ามได้นะครับก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมพี่ นะครับนี่ <laughs> นะครับนี่นะฮะหลวงปู่หงส์นะครับนี่ นะครับมีขายเยอะมาก ของเก๊เยอะมากนะครับ นะครับแนะนำว่าจะเช่าหา นะครับจะเช่าหาจะสะสมนะครับ ศึกษา นะครับดีๆผมต้องบอกเลยว่าหลวงปู่หงส์เนี่ยก็เป็นพระนะครับที่เรียกได้ว่านะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจ ดังนั้นเนี่ยบางทีการแยกนะครับเก๊กับแท้เนี่ย ก็อาจจะ ยังไม่มีหลักการที่ชัดเจนนะครับในลักษณะที่คนทั่วไปรับทราบหรือรู้นะครับก็อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มที่รู้กันว่า ถ้าแบบนี้มาเนี่ยคือเก๊นะครับแบบนี้มาเนี่ยคือแท้จากประสบการณ์นะครับนะฮะแต่ยังไม่ได้ลักษณะแบบว่ารวบรวมแบบชัดเจนเลยว่าต้องดูตรงนี้เป๊ะๆนะครับยังไม่มีข้อมูลในลักษณะอย่างนั้นนะครับออกมาเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหลวงปู่หงส์เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพระที่เล่นค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากนะครับหนึ่งเป็นพระที่ อ่าเขาเรียกว่านะครับอ่าคนนิยมนะครับในในระยะเวลาค่อนข้างรวดเร็วนะครับดังนั้นเนี่ย การเขาเรียกว่านะครับคนที่ทำปลอมเนี่ยเขามีเทคโนโลยีนะครับพร้อมในปัจจุบันเนี่ยเขาทำปลอมได้ง่ายมากพี่ๆ นะครับ นะครับ น่ากลัวมากนะผมบอกเลยว่าหลวงปู่หงส์เนี่ยน่ากลัวมากนะครับแต่นะครับส่วนตัวผมถ้าเป็นประสบการณ์การเล่นพระของผมผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะเอามานะครับ confirm หรือยืนยันว่าพระองค์นั้นเนี่ยแท้เนี่ยนะครับวิธีการของผมบางทีผมจะพยายามไม่ซื้อพระกับเซียนนะครับหนึ่งเพราะเราไม่รู้แหล่งที่มานะครับ เราจะไปซื้อพระในลักษณะที่ลุยไปตามบ้านเลยไปดูหน้าพระเขาอย่างเช่นเขาอ่าอย่างหลวงปู่หงส์เนี่ยเขาจะมีการทำอ่ากฐินเนี่ยตามหลายๆจังหวัดเนี่ยเราก็ไปนะครับในในส่วนที่เขาเช่าเก็บไว้บูชาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่การันตีนะครับไม่ได้แบบว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของพระองค์นั้นๆนะครับส่วนนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมจะค่อนข้างนำมาใช้เยอะมากนะครับเราเช่าพระบ้านๆเนี่ยเราจะสบายใจนะครับเพราะว่าไม่ได้บอกว่าพระของเซียนไม่ดีนะแต่มันคือมันทำให้รู้สึกว่าสนิทใจมากกว่าเรายังรู้ที่มาที่ไปนะครับอย่างเช่น เอ่อ <coughs> นะครับ นะพี่ท่านนี้นะครับเคยไปที่วัดนะครับมีหลักฐานมีอะไรชัดเจนเลยอย่างเช่นเป็นพระที่อาจจะไม่ได้เก่ามากถูกไหมประมาณปีสี่กว่าเนี่ยเขาก็มีกล้องมีอะไรแล้วเขาถ่ายรูปมานะครับรูปก็เอามาการันตีว่าเออรับจากมืออย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับมีหลักฐานอะไรชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสบายใจ นะครับ กับบางทีเนี่ยเราไปเช่ากับใครก็ไม่รู้บางทีเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้บอกกับเราตรงๆนะครับเขาก็เอ้ยเช่ามาโดยตรงนะครับกับอันนี้เลยแต่บางทีบางอย่างมันก็ไม่มีหลักฐาน นะครับแล้วพระเนี่ยผมต้องบอกว่า พระงานเก๊นะครับยุคยุคใหม่เนี่ย ดูยากจริงนะพี่ๆดูยากจริงนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่ ขออนุญาตคุยลาวเอ่อยาวนิดนึงนะแต่หลักๆคือนะครับใครมีพระนะครับหลวงปู่หงหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีหรือพระอื่นๆนะครับเนี่ยพระอื่นๆผมเช่าหมดนะขอให้มีราคานะครับอย่างหลวงปู่หงเนี่ยผมไปเช่าอ่าไปเช่านะครับพระเนี่ยหลักร้อยแต่พี่ๆ พอจะทราบไหมพระหลักร้อยก็จริงแต่บางท่านเนี่ยมีสองร้อย สามร้อยองค์นะครับ มูลค่าหลายๆหมื่นนะนะครับไม่ได้ถูกนะ นะครับพระถูกผมก็เช่าจำนวนเยอะนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่ทำเลียนแบบเนี่ยเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะครับผมต้องบอกน่ากลัวจริงๆสำหรับพระปลอมของหลวงปู่เนี่ย นะครับนะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับ นี่ นะครับ นี่แต่ก็มีการนะครับอ่าพยายามนะครับสรุปข้อมูลนะครับในส่วนที่ใช้ดูนะครับเฉพาะ นะครับตอนนี้มันยังไม่กว้างขวางเขาก็จะได้ใช้ดูเฉพาะรุ่นที่นิยมนะครับมีมูลค่านะครับอย่างเช่น รุ่นขุดสระ นะครับเหรียญเสมาขุดสระหลวงปู่หงเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะมีข้อมูลการดูเก๊แท้เนี่ยออกมาในโลก ออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็จะมีงานเก๊ที่เรียกได้ว่าออกไล่เลี่ยกับปีที่หลวงพ่อออกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็ระมัดระวัง นะครับผมแนะนำพี่ๆอย่างนี้ถ้าเกิดจะสะสมเนี่ยพยายามนะครับเช่าหรือ อ่าสะสมนะครับพระที่ต้องเรียกได้ว่า อ่าค่อนข้างที่จะแท้สากลดูง่ายนะครับมาตรฐานเขาดูกันอย่างนี้เราก็พยายามอย่าไปผิดแปลกจากนี้นะครับ นะฮะเพราะว่า พระเราเช่ามาก็จริงนะแต่บางทีเนี่ยนะครับไม่มีคนเช่าเราต่อเนี่ยบางทีมันก็นะครับมันก็ตังหงิดใจแล้วว่าอาจจะเป็นพระเก๊นะครับ บางอย่างเนี่ยเป็นพระที่ต้องเรียกได้ว่านะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขายังไม่เล่นเนี่ยเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงยังไม่เล่นก่อนนะครับวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันชัดเจนว่าโอเครุ่นนี้เนี่ยเขาเขาเรียกว่า มารวบรวมข้อมูลทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วดูแล้วมันแท้นะครับเราเราค่อยไปเล่นก็ได้นะครับผมจะพยายามนะครับ นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องในเรื่องการเช่าพระที่เราไม่ชำนาญนะครับหรือในวงการเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับบางทีอาจจะต้องรอเวลานะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ อย่างหลวงปู่หงบางทีเนี่ยเราไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีข้อมูลที่การดูเก๊แท้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับบางทีเราไปดูก็เช็คนะครับในเรื่องของการเผยแพร่ว่าเขาเผยแพร่ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับถ้ามันเก่ามากเนี่ยบางทีมันอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับก็พยายามดูข้อมูลให้มันถี่ถ้วนนะครับสำหรับใครที่ศึกษาสะสมหลวงปู่หงนะฮะหรืออาจจะเพิ่งเข้ามานะครับแต่หลักๆนะครับคลิปผมเนี่ยนะบอกเสมอใครมีพระหลวงปู่หงนะครับอยากปล่อยเช่าติดต่อนะครับมาหาผมได้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะ ไลน์ ไอ ดี at sign mark M A R K หก หก ตัวนะครับขึ้นไว้ที่หน้าจอให้พี่ๆแล้วส่วนนะครับพระที่ผมนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับนะครับก็นะครับนะครับก็ขออนุญาตนำมาหยิบยกให้ดูว่าพระหลวงพ่อเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะบางท่านเนี่ยนะครับมีพระอาจจะเฮ้ย ไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนนะครับติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะผมยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชานะครับพระเครื่องก็คือขนาดห้อยคออย่างเงี้ยนะครับพระบูชาก็ขนาดตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับไซส์ตั้งแต่สามนิ้วนะครับอ่าห้านิ้วนะครับหรือเก้านิ้วนะครับแบบเนี้ยผมก็รับเช่าหมดนะพระเครื่องพระบูชานะครับพี่ๆ เอฟ ซี ผมจำให้แม่นนะว่าผมรับเช่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็ นะครับเครื่องรางนะของขลังมีเยอะมากนะครับพี่ๆ เบี้ยแก้นะครับมีดหมอ นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของเอ่อกุมารทองนะครับหลวงพ่อเต๋ผมบอกพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยถ้ามีนะฮะติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะครับผมต้องบอกพระทุกองค์เนี่ยนะงานเก๊เนี่ยมีเรียกได้ว่าเบียดเบียดกันนะครับแทบจะทุกรุ่นนะสำหรับทุกเกจิคณาจารย์ที่มีมูลค่ามีราคาเนี่ยนะครับคนทำเขาก็ทำมาแบบเบียดเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องลักษณะที่เรียกว่า ก๊อปเกรด A เกรด C C บวก A บวกบวกนะครับที่เอาไว้วางงานนะครับเหล่าเซียนหลายๆท่านนะครับก็ก็ถ้าประมาทหรือถ้าข้อมูลไม่ปึกจริงก็มีโอกาสโดน นะครับนะครับแต่ต้องบอกว่านะครับใครก็ไม่อยากโดนของเกนะผมบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่า เขาเขาเรียกได้ว่านะครับสมมติพี่ๆลงทุนไปร้อยหนึ่งเนี่ยพี่โดนเก๊ไปมันก็คือศูนย์นะ นะครับแล้วก็บางทีเนี่ย นะครับเราก็ระมัดระวังนะเงินบางทีโอเคนะอาจจะร้อยหนึ่งเนี่ยมันไม่เยอะนะครับวันหนึ่งอาจจะหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยหลักล้านเนี่ยโดนแน่สุดเลยนะ สุดเลยนะครับสุดเลยนะฮะ นะครับก็หลวงปู่หงษ์นะครับก็มีทั้งกุมารมีอะไรเยอะแยะมากมายพระแม่โพเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อพระแม่ธรณีก็มีนะครับนะครับมีเยอะมากนะครับ นะครับใครมีติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยตอนนี้นะครับลูกค้าก็ทักมานะครับทั้งจะอยากเช่า นะครับทั้งจะอยากปล่อย นะครับแต่ผมก็ต้องดูละเอียดถี่ถ้วนจริงๆนะพี่ๆนะครับอย่างที่ผมเน้นย้ำว่านะครับ นะฮะคลิปนี้อาจจะยืดยาวนิดนึงนะก็ก็ถือซะว่านะครับผมมาพูด นะครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าหลวงปู่หงษ์นะเข้าเรื่องแบบอาจจะน้ำนิดนึงนะนะครับหลวงปู่หงษ์เนี่ยผมบอกเลยว่าเช่าหาเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าเป็นพระที่เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับบางท่านเนี่ยผ่านมือมาน้อยประสบการณ์น้อยนะครับแล้วมาเล่นยุคนี้เนี่ยพระหลวงพ่อเนี่ยแพงแล้วนะครับการที่เราจะแบบ เช่ามาดูนะครับเช่ามาแบบเฮ้ยเก๊มาดูเนี่ยบางทีมันลงทุนเยอะนะครับก็ไม่คุ้ม นะครับมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง นะครับแต่แต่ก็นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า แท้จะ ไม่สามารถดูได้เลยดูได้นะครับยังดูได้ยังดูได้นะครับนะครับยังดูได้สำหรับพี่ๆที่ชำนาญเนี่ยก็มีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่านะครับ หลักๆที่เล่นกันมาตั้งแต่ยังไม่แพงเนี่ยก็เยอะนะ นะครับก็เยอะผมเนี่ยอาจจะเป็น ยุคหลังๆเลยที่ เพิ่งจะเข้ามาเล่นนะครับอาจจะเป็นท้ายขบวนแล้วนะครับแต่ผมก็ศรัทธาแล้วก็นับถือหลวงพ่อนะครับนะครับก็เข้ามาเล่นเข้ามาศึกษาเข้ามาเขาเรียกว่าทั้งเช่าทั้งปล่อยเช่า นะครับนะครับก็หวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่มีพระหลวงปู่หงษ์เนี่ยนะครับ จะนำมาแบ่งปันให้ผมนะครับได้ได้เช่าหากันนะครับราคาก็มาคุยกัน นะฮะแล้วก็พื้นฐานนิดนึงสำหรับพระนะผมบอกงี้ พระนะครับโดยปกติการเช่าหาเนี่ยเราจะมีแกประหว่างระหว่างการการการเช่าอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนนะก็ปฏิเสธไม่ได้เวลาเราซื้อก็ลักษณะคล้ายๆเหมือนการลงทุนนะครับถ้าเราไปต่อได้นะครับเราก็เช่าแต่ถ้ามันตึงไปเราก็อาจจะขอลดนะครับแล้วก็ในเรื่องของมูลค่าราคานะผมบอกเสมอนะครับพระที่ สภาพสวยๆ ดูง่ายๆนะอย่างเช่นพระเหรียญผมก็บอกว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับถ้าเป็นผิวไฟแดงๆเนี่ยราคาก็จะดีกว่าปกตินะครับ นะครับแล้วก็อาจจะสมมุติถ้าเป็นเนื้ออื่นๆนะฮะขึ้นลุ้งอะไรที่เป็นลักษณะที่ทำให้สภาพพระสวยขึ้นมาเนี่ยแบบนี้ก็จะแพงเนี่ยแบบนี้นะครับลุ้งๆแบบนี้นะครับจะค่อนข้างราคาสูงโดดขึ้นมานะครับบางทีเนี่ยแพงแพงแพงแบบ หลายหลายเท่าตัวนะเราก็เช่านะครับแต่ขอให้สวยจริง นะครับนะเดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี จะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมพระแบบ ที่รับรู้มาราคาอย่างนี้ทำไมเวลามาปล่อยเช่าพระกับเซียนเนี่ยทำไมราคาถึงตกผมบอกอย่างเงี้ยมันเป็นกลไกประมาณอย่างเงี้ยอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับในเรื่องของสภาพพระนะครับเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับรองลงมาจากการดูเก๊แท้นะนะครับพระเนี่ยจะดูสภาพเพื่อประเมินมูลค่านะครับถ้าสวยก็เอาเรียกได้ว่าดันราคาให้เต็มที่เลยแล้วกันนะครับแต่ถ้าสภาพหย่อนๆเนี่ยเราก็ต้องซื้อในราคาที่ปกตินะครับหรืออาจจะต่ำนะฮะเหตุผลที่ต้องซื้อต่ำนะครับเพราะว่า เราก็ต้องลดต้นทุนนะครับพี่ๆต้องฟังอย่างนี้เวลาเราซื้อพระที่ไม่สวยเนี่ย นะครับเราก็จะต้องประเมินว่าเราควรจะต้องซื้อเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วเราก็ต้องประเมินอีกว่าแล้วเราจะไปต่อที่เท่าไหร่ดังนั้นเวลาการซื้อในลักษณะที่ถูกลงมาเพื่อให้มันมีช่องนะครับเราอาจจะไม่ได้สามารถที่ไปขายแพงได้แต่เราสามารถขยายเขาเรียกว่าขยับนะครับ นะครับเอากำไรเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สามารถ นะครับปล่อยพระองค์นั้นไปได้นะฮะมันก็เป็นเรื่องของเอ่อการต้นทุนเวลาเราเราเช่าพระนะนะครับบางท่านเนี่ยบางท่านอาจจะงงโอ๊ยทำไมเซียนพระแบบกดจ้ากดจริงเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ผมต้องบอกเซียนพระก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายบุคลิกหลากหลายลักษณะนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ตัวของแต่ละคนแต่ละเทคนิคของแต่ละคนนะครับก็เป็นอะไรที่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างเป็นแบบ เอ่อเอกลักษณ์เลยนะฮะอย่างเช่นบางคนก็ แม่นในเรื่องของราคามากเขาก็จะเป๊ะๆเลยนะครับกับบางคนนะครับพยายามซื้อในลักษณะที่นะครับลดต้นทุนไว้ก่อนเพื่อเวลาไปขยับสมมุติเกิดเราไม่สามารถที่จะขายพระได้เต็มราคานะสมมุตินะครับซื้อมาห้าร้อยถูกไหมครับเราหวังว่าเฮ้ยเราจะขายได้หมื่นเอ่อพันหนึ่งโทษทีนะครับพันหนึ่งแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเศรษฐกิจดาวอ่าทุกคนเอาพระออกมาขายหมดนะครับออกมาขายหมดทำให้ราคาพระเนี่ยตกนะครับแต่จากพันหนึ่งที่เราเคยคิดว่าจะได้ ตกมายังไงผมก็เชื่อว่านะครับ เอาแบบเต็มที่อ่ะยังไงเราขายเท่าทุนก็ได้นะครับหรือร้อยหนึ่งเนี่ยเราก็ปล่อยแล้วนะครับมันก็ยังมีช่องว่างที่พอที่จะให้เราได้หายใจนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยบางท่านก็จะใช้เทคนิคในลักษณะที่ ซื้อต่อเซียน นะครับซื้อเบียดบางคนก็ชอบซื้อเบียดนะครับซื้อเบียดเนี่ยก็ จะซื้อค่อนข้าง เขาเรียกได้ว่าสูงพอควรเลยแต่บางคนก็จะมีเทคนิคอีกซื้อเบียดแต่ก็จะมีลูกค้ามาลองนะครับเขาก็จะลดต้นทุนเอ่อเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงไม่ลดต้นทุนนะครับลดความเสี่ยงก็คือ เรารู้แล้วพระองค์นี้ นะครับอยู่กับมือคนนี้มีลูกค้าอยากได้นะครับเราก็จับมาชนนะครับเราก็ได้กำไรนิดหน่อยนะหรือเราจะเอากำไรเต็มที่ก็ได้นะครับแบบนี้จะลดความเสี่ยงแต่บางคนก็ชอบซื้อนะครับ เขาเรียกว่า ซื้อตัดเซียนนะครับแล้วก็รอเวลาประมาณหนึ่งแต่ถ้าเศรษฐกิจดีราคาขึ้นก็โชคดีแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับพระจากที่เคยขายได้แพงๆแล้วเรา ไม่ขายนะครับนะครับเราก็อาจจะ เขาเรียกว่านะครับ ไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับแต่ก็จะอยู่อย่างนั้นนะนะครับมันก็ต้องบอกว่าพระเครื่องก็มีขึ้นมีลงตามเศรษฐกิจนะครับช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะ ต้องเรียกได้ว่าเทนะครับเทหน้าตักมาขายค่อนข้างเยอะนะครับมาถ่ายค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยราคาพระช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลงนะครับค่อนข้างที่จะลง นะครับแต่พระสวยๆเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่ายังพอที่จะไปได้นะครับยังพอที่จะเก็บได้แต่ก็ นะครับแต่ก็พยายามต้องต้องเช่าให้ไม่แพงมากนะครับนะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยเนาะนะครับในมุมมองที่อาจใครอาจจะแบบว่าเข้ามาศึกษามาสะสมนะครับในมุมในมุมเซียนพระอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลากหลาย นะครับก็อยู่ที่แต่ละคนจะจะนำมาใช้นำมาประยุกต์นะครับปรับใช้กันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สถานการณ์นะครับนะครับเราก็พยายามทำให้มันเหมาะกับช่วงเวลาสภาพเศรษฐกิจนะว่าเราจะเล่นพระยังไงนะครับแต่นะ ใครมีพระนะครับผมพูดมายาวมากแล้วนี่กี่นาทีประมาณเกือบยี่สิบแล้วนะครับใครมีพระนะครับหลวงปู่หง นะครับคิดว่าแท้ นะครับคุณพ่อคุณแม่ทำกฐินผ้าป่ามาผมเน้นย้ำมากเลยหรือไปเช่าจากวัดมีรูปมาอะไรชัดเจนเนี่ยสามารถนะครับนำมาปล่อยเช่านำมาแบ่งปันให้ผมได้เลยหรือหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับหลักพันจนถึงหลักแสนอย่างเช่นเนื้อทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่ขัดเงาราคาก็ยังพอที่จะขยับเขยื้อนไปได้ นะครับยังพอที่ขยับเขยื้อนไปได้นะครับก็สามารถส่งมาให้ผมนะครับได้เลย นะครับส่วนเนื้อเงินนะครับก็ต้องบอกว่า เนื้อเงินเนี่ยก็ถ้ามีสภาพทั้ง ไม่สวยนะครับกลางๆหรือสวยเลยสวยปี๊ดเนี่ยนะครับผมก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับพระ นะครับเบสิกแบบนี้นะผมรับเช่าอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นพระบูชารุ่นนี้ผมก็รับ แล้วก็พระอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้นำมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะได้ดูได้ได้เอ่อเขาเรียกว่าได้เป็นแนวทางว่าคุณมาร์ครับเช่าพระอะไรบ้างก็ต้องขอโทษจริงๆ นะครับเพราะบางทีเนี่ยผมเอามานะผมก็ลงนะครับปล่อยเช่านะครับตามแบบ ตามตามหน้าพระผมเลยนะครับก็ปล่อยเช่าไปเรื่อยๆนะครับนะครับนะผมเป็นพวกโรคจิตนิดนึงนะฮะเวลาได้พระมาก็จะค่อนข้างไม่ค่อยอยู่สุขนะครับก็จะพยายามนะครับลงขายแล้วมีความสุขนะฮะมีความสุข <laughs> นะครับแล้วก็เช่าก็มีความสุขด้วยนะพี่ๆโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับคิดว่าคลิปนี้เนี่ย มีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยกดไลค์นะครับใครเป็นขาจรชอบเกี่ยวกับพระเครื่องวงการพระเครื่อง นะครับ กดติดตามผมไว้ นะครับ นะครับ แล้วก็เผื่อมีคลิปดีๆที่พี่สนใจเนี่ยมันอาจจะไปโชว์หน้าฟีดให้พี่กดมาดูนะครับ บางอย่างเนี่ยอาจจะเขาเรียกได้ว่าเรียนรู้ไปพร้อมกับผมเลยก็ได้ บางอย่างผมก็เรียนรู้ใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ไปกับผม แล้วก็เล่นหาตามผมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ง่ายๆ โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกันมา แล้วก็ทุกท่านที่กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ยังไงก็มีพระนะครับ อย่าลืมนึกถึงผม นึกถึงมาร์คนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Mark M A R K หก หก ตัวขึ้นที่หน้าจอให้พี่ๆแล้ว แล้วก็มีหลวงปู่หงษ์นะครับ อย่าลืมนึกถึงผม นึกถึงมาร์คนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ